อัปเดต Force Shielder Level 169 สายเปิด auto ดัน มีของสวมใส่ skill stat passive rune ต่างๆ อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราไปดูที่อุปกรณ์สวมใส่กันนะผม อุปกรณ์สวมใส่ก็ไล่เลยแล้วกันนะผม เริ่มจากหัว หัวชิ้นเดิมเลยครับผม Shadow Titanium บวก 15 ตี X ไม่ได้นะครับคาร์บคิ 20 มี rate 8 critical 24 อนาคตเปลี่ยนเป็นซิกนะครับ ออฟเดิมครับเดิม เสื้อ Shadow Tite บวก 15 ใส่ไป 3 max คิอนาคตเปลี่ยนเป็นซิกเหมือนกัน แขน Shadow Tite บวก 15 RM 10 max critical บวก 7 เช่นกัน พูดง่ายๆคือ 3 max กันแหละ อนาคตเปลี่ยนเป็นซิกเหมือนกัน ส่วนรองเท้าจะเป็นแมทธิวบวก 15 ครับผม เป็น RM 7 ครับ ยัดดีไป 2 Extreme Core 2 ครับ ชิ้นนี้อนาคตก็จะเปลี่ยนเป็นรองเท้าซิก 3M เหมือนกันครับ ไปต่อที่อาวุธนะผม อาวุธก็เป็นอาวุธไลแคนบวก 15 ครับผมครับเป็น max critical บวก 12 2 แถว แล้วก็ Attack 14 1 แถวครับ ยัดคีไปนั่นเอง X เต็ม4คริสตันครับผมคริสตันก็จะเป็นคี10 1 แถวครับผม critical 7 2 แถวครับ แล้วก็เป็นยัดคีนั่นเอง ต่างหูจะเป็นต่างหูพระอาทิตย์บวก5ครับผม อนาคตใส่บวก6เพราะว่าบวก 6 นั้นสามารถทำการเจาะ Chaos Converter ได้ครับ บวก 5 ไม่สามารถทำการเจาะได้นะกำไลซีน่าบาซิลิต2ข้างครับผม เป็นเจาะครับครับกาก ดูเอากากไม่กาก อ่ะ ส่วนนี้พอดีผมอัดเสร็จแล้วผมลืมเปิดรถให้ดู ตัวนี้ผมเลยเอามายัดนะครับ รถครับผม PW บวก15 ครับผม ยังไม่เจาะยังไม่ทำ Epic ขาวครับผม Extreme 5 นั่นเองสร้อยจาก Resistance บวก3เปลี่ยนเป็น Resistance บวก4เรียบร้อย ราคาลงเรื่อยๆ ต่อไปเป็นแหวนครับ แหวนก็เป็นแหวน Tyrant Ring ครับผม เจาะ Chaos 7นะครับ Critical Ring บวก2เจาะ Chaos 7 Killing Ring ไม่ได้เจาะ Chaos ครับ Ring of Luck บวก2ไม่ได้เจาะ Chaos เช่นกันครับ Charm บวก8ตัวเดิมเลย Effector เลื่อนขึ้นมาเป็นบวก8แล้วผมโดยเริ่มที่ Diamond ครับกับEmerald ก่อน เพราะว่า 2 ตัวนี้จะช่วยในการลดเวลาแปลงร่างของ bundle 3ให้นั่นเอง แล้วก็ไปขึ้น Ruby เพิ่มพลังโจมตี PVE ส่วน Sapphire ขึ้นก็ได้ไม่ขึ้นก็ได้ ราคายังสูงอยู่ผ้าคลุมแมทธิวครับ คัดไฟบวก 8 ขน Guardian ครับบวก 7 ขน Chaos บวก 7 ครับ อ่ะ ไปดูที่ costume กันต่อครับผม costume ก็จะเป็น costume เจาะ orb Attack 3รูครับ ยังไม่ทำ Epic ครับ ตัวนี้เจาะไว้ 3 รู ยังไม่ได้ใส่ orb ขึ้น Epic ครับบวก 3 ครับ อนาคตจะใส่อะไรเหรอ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยแพงทุกอย่าง รอดูก่อนว่าอะไรราคาร่วงนะครับ แล้วมันพอจับต้องได้จะได้ใส่ไป ต่อไปก็ปีครับผมใส่ไป3 reduce ครับผม Epic ครับเป็น critical damage up บวก 9%ช่องจิวไม่ได้ใส่นั่นเอง ไปดูที่ rune กันต่อครับ rune โอเค หน้า rune จะมี Attack Rate ครับ Def Rate ดูด HP Max ดูด Strength Int Dex Critical Damage ครับผม Sword Amp Def PVE Critical Rate ครับ Attack PVE Final Damage Up ครับผม PVE Final Damage Reduction Max Critical Rate Up ครับผม แล้วก็ Damage Reduce นั่นเอง ตอนนี้เป็น 16/16 อนาคตอาจจะเจาะใส่อย่างอื่นเพิ่มนะครับ rune ใหญ่ครับ rune ใหญ่จะมี Strike Play กับ Sword Dance ไอตัว Add Damage ตัวนี้ครับ ไม่ต้องเอานะครับ พอดีสล็อตมันเหลือเลยเอามาใส่เล่น ไม่มีตังค์ทำ Strike Play 2 กับ Sword Dance 2 Frost Wing ตัวนี้ครับผมเลเวล 45 เรียน skill เป็น Death Blow ครับผม ตอนแรกว่าจะเอาด้านขวาครับ พอดีมันจิ้มไปโดนด้านซ้ายก่อน แล้วมันก็เรียนด้านซ้ายก่อน เออ แต่ผมว่า Sword M ด้านขวาจะดีกว่าเนาะ Merrick ครับ มาดูที่ Merrick ครับ Merrick จะเป็น Ignore Damage Reduction ครับผม ก็คือจะเป็นเพิ่ม damage นั่นเอง เพราะว่าไอตัว Frost Shield Damage น้อย เราเลือกที่จะเพิ่ม damage ก่อนนั่นเองครับ skill ครั้งก่อนไม่ได้เปิด skill ให้ดู รอบนี้ก็มาเปิด skill ให้ดูนะครับ skill sup skill upgrade แล้วก็ไปดู battle 3กันนะผม battle 3ครับ battle 3ผมใช้ Forton 1นะครับผมมี Forton 3เลเวลซื้อหมดแล้ว แต่เลือกใช้ Forton 1เพราะว่ามันตีไวกว่านั่นเอง ส่วนสูตรที่ใช้โดยทั่วไปแล้วผมก็จะเป็น2 use weak point กับ1 disarm ลืมอะไรเปล่าวะ ที่ยังไม่เปิดให้ดู stat อ่ะไปดู stat กันก่อนครับ ไปดูกัน stat กันต่อ โอ้โหมันต้องเปิดแรกสุดเลยนะมาเปิดหลังสุดเลย stat ครับผมตอนนี้ก็จะเป็น strength 822ครับผม int 271บวก17 ครับแล้วก็ dex 166บวก34 ครับ Attack Ability รวมครับผม 208,000ครับ โดยที่ Attack ตอนนี้แปลงร่างอยู่ใช่ไหมครับ อยู่ 3,600 Critical Rate 80ทับ80 ครับแต่ก็คือมันจะอยู่ที่ 73 นะครับ 73 บวกแปลงร่างมันอยู่ที่ 80 ครับ บวกมา 7% Critical Damage นะผมอยู่ 370ถึง390 ครับ Sword Amp Up ครับผมอยู่ 78 ถึง 90 Def ตอนกดหน้าแดงอยู่ 2,001 โอเค หน้าแดงหมดเรียบร้อยแล้วผม Def ตอนนี้อยู่ 4,500 ครับผม damage reduce อยู่ที่ 851 ครับ ต่อไปก็จะเป็นหนังสือครับ หนังสือโดยส่วนใหญ่แล้วครับผมจะอัพเป็นพวก PVE มาก่อน เพราะว่าผมลง war ค่อนข้างที่จะน้อย โดยที่หนังสือทั่วไปก็จะเป็น Attack Defense Damage Reduce เพิ่ม Critical อะไรประมาณนี้ครับ นี่เพิ่ม Critical เพิ่ม HP เพิ่ม All Attack แล้วก็จะมี PVE Cancel Ignore Penetration อะไรพวกนี้ครับ ประมาณนี้เลย ส่วนของ Dungeon อัปเกรด Special โอเค และนี่ก็เป็น Force Shield อัปเดตเลเวล 169 ลงออโต้ได้ทุกดัน ยันดันหุ่นยนต์เลยครับผม ส่วนแจเขียวตัวนี้ออโต้ได้ 9 เวฟเลยครับ หากใครมีอะไรสงสัยหรือผมลืมเปิดอะไรให้ดู คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม Very good well well.